พระเอกเล่าให้นางเอกฟังว่าไม่น่ามัวแต่อายเลยก่อนหน้านี้ ตอนนี้รอดแล้วเพราะรู้ว่าเพลงตึกตักสะกดใจเขาเอาไว้ และเล่าเรื่องที่หมอเปิดเพลงนี้ตอนผ่าตัดให้นางเอกฟังนางเอกไม่เชื่อและอยากยืนยันด้วยตัวเอง และเข้าไปฟังเสียงหัวใจของพระเอก และได้ยินเสียงหัวใจของเขายังเต้นแรงอยู่ แต่เขาก็บอกว่ามันปกติดีไม่เต้นก็ตายนะสิ และบอกให้นางเอกออกห่างจากตัวเขาได้แล้ว ก่อนจะแซวเธอว่าเธอรู้สึกผิดหวังที่เขาไม่ชอบแล้วใช่ไหม เธอบอกว่าอุตส่าห์มาด้วยความเป็นห่วง ไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว ก่อนจะไปนางเอกสงสัยจึงได้ถามว่า หัวใจของคุณผ่านมาสิบปีทำไมเพิ่งมาตอบสนองกับเพลงนี้ ผลตรวจมันไม่แปลกหรอ พระเอกก็ยืนยันว่าไม่แปลก และเพ้อเจ้อไปเองว่าชอบเธอ ถึงขั้นยอมโกนหนวดด้วยนางเอกก็ขอโทษที่ทำให้พระเอกสับสน แต่ก็บ่นว่ามันก็ฟังดูดีกว่าทำของใส่คุณ ต่อมาพระเอกแอบมาได้ยินตัวแทนมุนคุยกับแจซอก ซึ่งกำลังนินทาเขาอยู่พอดี แจซอกเล่าให้ตัวแทนมุนฟังว่าพระเอกโดนนางเอกปฏิเสธ ตัวแทนมุนเตือนว่าอย่าเที่ยวเอาไปพูดที่ไหน ไม่งั้นโดนฟ้องแน่ พระเอกแอบคิดในใจว่าตัวแทนมุนยังอยู่ข้างเขา แต่แล้วตัวแทนมุนก็บ่นต่อว่าแอบสมน้ำหน้าพระเอกอยู่เหมือนกัน เวลาที่ต้องคอยเอาใจเขาหงุดหงิดทุกที แจซอกก็รีบเสริมว่าเข้าใจผมแล้วใช่ไหม ตัวแทนมุนปรบมือให้นางเอกนี่สุดยอดจริงๆ ที่กล้าปฏิเสธคนอย่างพระเอกได้ แจซอกยังบอกอีกว่าที่บ้านของนางเอกไม่มีใครชอบพระเอกสักคน ต่อมาพระเอกเลยไปพาหลานนางเอกมาเล่นที่บ้าน เมื่อนางเอกมารับก็บอกให้หลานรีบกลับ พระเอกจึงขอคุยด้วย และบอกว่าแต่ก่อนมีข่าวลือว่าเธอปฏิเสธฉัน ตอนนี้กลับกันแล้ว ดูเหมือนเธอจะติดฉันเขาแล้วนะ และแอบแซวนางเอกว่าเธอติดฉันแล้วใช่ไหมนางเอกก็แอบเขิน พระเอกเลยจะให้ใส่เครื่องวัดอัตราการเต้นของหัวใจ แต่นางเอกก็ไม่ยอมใส่นางเอกรู้สึกหงุดหงิดที่พระเอกเอาความรู้สึกของเธอมาล้อเล่น จึงชวนหลานให้รีบกลับกัน พระเอกก็รีบบอกลานางเอกและดีใจอย่างมากที่หัวใจของเขากลับมาเป็นปกติ และเย้ยนางเอกว่า เธอคงเป็นคนที่ต้องอยู่กับรักข้างเดียวบ้างแล้วล่ะ บอกให้เธอนั้นยอมรับซะแล้วก็เดินจากไปนางเอกจึงได้ประชดว่าถึงตายก็ไม่มีวันยอมรับแน่ พระเอกดีใจมากที่หัวใจเต้นไม่เกิน แปดสิบแปด อีกแล้ว และยังจับได้อีกว่านางเอกชอบเขา กลายเป็นเรื่องสะใจขึ้นมาซะงั้น ต่อมาพระเอกก็มาแก้ตัวกับตัวแทนมุนและแจซอกว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาเป็นเพราะอาการผ่าตัดหัวใจของเขา เลิกเข้าใจผิดเขาได้แล้ว และตอนนี้จะจัดการปัญหาให้สิ้นซากกลับมาถ่ายโฆษณาคู่กับเซรีต่อ และบอกให้นางเอกรับผิดชอบเรื่องบริจาครองเท้าไปทำเองเลย คิดซะว่าจะได้ลบภาพลักษณ์แย่ๆของเธอไปด้วย ตัวแทนมุนเสนอให้หมอพิวจูไปกับนางเอก พระเอกก็ไม่ขัดยินดีให้ไปด้วย และยังยกรถตู้ให้นางเอกไปใช้ด้วย แจซอกถึงกับแซวว่านางเอกอาจจะเอารถตู้ไปเดทกับหมอก็ได้นะ พระเอกบอกว่าเป็นแบบนั้นก็ดีเลย เธอจะได้ไม่ดูกระจอกนัก ต่อมาพี่ชายนางเอกและเจนนี่มาคุยงานกับรายการคู่สร้างคู่สม ขากลับพวกเขาบังเอิญเจอกับอีซึงกิ นักร้องหนุ่มผู้โด่งดังที่มาถ่ายรายการที่นี่ด้วย เจนนี่เป็นแฟนคลับจึงได้ขอเข้าไปจับไม้จับมือ อีซึงกิก็เอาใจแฟนคลับชุดใหญ่ยอมไม่จับแต่โดยดี แต่พอพี่ชายนางเอกทักว่าผ้าพันคอเหมือนกับเจนนี่เลยทำเอาอีซึงกิแอบอายรีบซ่อนไว้แทบไม่ทัน แหมอาการแบบนี้มันเหมือนพระเอกเลยนะเนี่ยพี่ชายนางเอกก็ยังบอกว่าอีซึงกิช่างเป็นซุปตาที่นิสัยดีรู้จักทักทายคนอื่นอีซึงกิที่ได้ยินก็รีบหันมาโบกไม้โบกมือให้อีกแจซอกถึงกับบ่นว่าผิดกับพระเอกมากตอนแรกที่เห็นพระเอกคิดว่าจะนิสัยดีซะอีกที่ไหนได้คิดผิดแต่พอลับหลังแฟนคลับแล้วอีซึงกิก็บ่นกับช่างแต่งตัวทันทีว่าผ้าพันคอผืนนี้หมาที่ไหนก็ใส่ได้เหรอหมายประโยคนี้มันช่างคุ้นๆนะพระเอกเดินมาเจออีซึงกิจึงได้ทักทายกันตามภาษารุ่นพี่รุ่นน้องในวงการและขอให้เขาช่วยเชิญนางเอกไปร่วมรายการบ้างอีซึงกิก็บอกว่าเรื่องแขกรับเชิญนั้นอยู่ที่คนเขียนบทและผู้กำกับพระเอกก็บอกว่าดังระดับเราทำได้สบายอยู่แล้วหรือนายยังดังไม่ถึงระดับนั้นอีซึงกิจึงบอกว่าพูดซะอย่างนี้จะช่วยพูดให้ก็ได้พระเอกพูดต่อว่าถ้านายยอมช่วยฉันจะไม่แตะโฆษณาตู้เย็นของนายอีซึงกิก็ชักของขึ้นและบอกว่าถึงจะเป็นรุ่นพี่ก็เถอะถ้ามาแตะโฆษณาตู้เย็นแล้วก็จะไม่ยอมเหมือนกันพระเอกขู่ว่าถ้าไม่อยากให้แตะก็เชิญนางเอกไปออกรายการซะสองซุปตาหนุ่มทำท่าจะกินเลือดกันอยู่แล้วแต่พอแฟนคลับมาเท่านั้นแหละทั้งคู่ก็ปั้นหน้าตายิ้มแย้มใส่กันรักใคร่เอาใจแฟนคลับเป็นอย่างดีแหมรุ่นพี่รุ่นน้องคู่นี้มันเหมือนกันเกินอีซึงกิมารับเชิญในแบบนี้เอาใจแฟนคลับไปเลยจ้านางเอกมาหาพระเอกที่บ้านและได้ถามว่าทำไมให้รถตู้เธอใช้และเรื่องบริจาคอีกหัวใจผิดปกติอีกแล้วเหรอชอบฉันขึ้นมาอีกแล้วใช่ไหมพระเอกก็ตอบว่าเสียใจด้วยไม่ใช่อย่างที่เธอคิดฉันแค่รู้สึกผิดรู้สึกขอบคุณและรู้สึกแย่นายเอกจึงได้ถามว่าเรื่องอะไรเขาก็ตอบว่ารู้สึกผิดที่คอยตามตื้อเธอรู้สึกขอบคุณที่เธอปฏิเสธและรู้สึกแย่ที่ทำให้เธอชอบฉันเมื่อมันสายไปแล้วไม่มีรูก้นจินขี้แพ้อีกแล้วเหลือแต่ตกโกจินแสนแกร่งคนนี้ที่ทำทั้งหมดก็เพื่อตอบแทนเธออย่าได้คิดมากไปนางเอกก็ยอมรับว่าผิดหวังและตอนนี้หลงรักพระเอกเขาแล้วเธอถูกจับได้แล้วจริงๆเขาจึงถามว่าไหนเธอบอกจะไม่มีวันยอมรับทำไมจู่ๆมารับซะล่ะนางเอกจึงขอเวลาแค่สิบวิเพื่อจะยืนยันว่าหัวใจของพระเอกนั้นจะเต้นแค่ หกสิบถึงเก้าสิบ จริงไหมจากนั้นก็เข้าไปกอดพระเอกพระเอกก็ยอมให้นางเอกกอดและกอดตอบสนองนางเอกไปด้วยกอดแน่นๆหมุนไปหมุนมาเพื่อให้นางเอกแน่ใจว่าตัวเขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับเธออีกแล้วนางเอกจึงได้ถามว่าตอนที่อยู่ใกล้คิดที่จะอยู่กับฉันจริงๆไหมเคยคิดไม่อยากไปจากฉันบ้างไหมคิดลึกซึ้งอะไรแบบนั้นหรือว่าใจคุณมันเปลี่ยนไปได้เองสินะเพราะมันเป็นหัวใจเทียมนี่นะหัวใจดวงนี้มันฉลาดมากจริงๆเมื่อนางเอกไปแล้วพระเอกก็รู้สึกเหมือนใจเต้นแรงมากและถามตัวเองว่าไม่เคยคิดลึกซึ้งจริงๆใช่ไหมต่อมาเจนนี่อยากให้นางเอกสมหวังกับหมอพีจูจึงได้นัดหมอให้มาหานางเอกที่ร้านของเธอหมอก็ดีใจมากและตื่นเต้นมากแต่แล้วเซรีก็โผล่มาเป็นคนไข้ด้วยอาการซึมๆเหมือนคนอ่อนเพลียมากและบ่นกับหมอว่าหมอรักษาเธอไม่ได้หรอกและพูดให้หมอออกห่างจากนางเอกซะจะได้ไม่เสียภาพลักษณ์ไปด้วยเพราะนางเอกมีแต่ภาพลักษณ์แย่ๆแต่หมอกลับบอกว่าจะแสดงให้เห็นว่าชอบนางเอกอย่างจริงใจคนอื่นจะได้ชอบเธอไปด้วยเซรีจึงแอบเหน็บว่าทั้งที่รู้ว่าเธอชอบคนอื่นก็จะทำอย่างนั้นหรอหมอก็ตอบว่าใช่เซรีจึงถามต่อว่ารู้ไหมว่ามันเจ็บแค่ไหนที่เห็นคนที่เราชอบไปชอบคนอื่นและบ่นว่าหมอไม่เก่งอะไรเลยรักษาเธอไม่ได้หรอกเซรีเดินออกมาจากห้องบังเอิญเจอกับมีนา เซรีเดินตรงไปเหมือนอยากจะขอโทษกับเรื่องที่เธอเคยก่อเอาไว้แต่มีนาก็ทำเป็นไม่สนใจเซรีเซรีอ่อนเพลียมากจนรู้สึกหมดแรงเหมือนจะเป็นลมหมอจึงรีบมาช่วยดูแลเซรี พระเอกตั้งใจว่าจะลบทุกอย่างเกี่ยวกับนางเอกออกไปให้หมดและทุกอย่างมาเริ่มต้นจากไวน์ที่เขาส่งไปให้ปีเตอร์ จึงได้เอาไวน์ขวดนั้นที่ปีเตอร์ส่งกลับมาออกไปให้นางเอกที่ร้านของเจนนี่ในขณะที่ทุกคนกำลังรอหมอพิจูอยู่พระเอกก็โผล่มาแทนพระเอกขอให้นางเอกดื่มไวน์ที่เขาเอามาให้ทุกอย่างจะได้หายกันเรื่องระหว่างเราจะได้จบไวๆบอกให้นางเอกเชื่อเขาเพราะเขาก็เคยหายมาแล้วและจะคลายมนต์สะกดให้แหมเรื่องไร้สาระแบบนี้ยกให้พระเอกเขาเลย เมื่อพระเอกยุยงซะขนาดนั้นนางเอกจึงได้คว้าขวดไวน์มากระดกซะจนหมดหลังจากนั้นก็บอกว่าหายเป็นปลิดทิ้งแล้ว พระเอกพูดว่าเดี๋ยวก็อ้วกออกมาหรอกดื่มรวดเดียวแบบนั้นแต่นางเอกกลับตอบกลับไปว่าจะไม่ยอมอ้วกมันทิ้งแน่เรื่องระหว่างฉันกับคุณจะกินมันให้หมดรอมันย่อยแล้วจะถ่ายมันทิ้งไปซะจากนั้นก็รีบลุกขึ้นออกไปจากโต๊ะ เจนนี่มาขอให้พระเอกรีบกลับไปเพราะหมอพิจูกำลังจะมาและบอกว่าหมอเป็นคนดีมากคู่ควรกับนางเอกขนาดนางเอกทำปากกาของเขาหายเขายังห่วงกลัวเธอจะรู้สึกผิดถึงกับซื้ออันใหม่และโกหกว่าหามันเจอแล้ว พระเอกจึงได้รู้ความจริงว่านางเอกไม่ได้โกหกเรื่องปากกาและรู้สึกผิดที่เข้าใจนางเอกผิดไป เจนนี่ตามหานางเอกไม่เจอจึงได้โทรหาเธอพระเอกได้ยินเสียงโทรศัพท์ของนางเอกจึงได้เดินตามหาและมาเจอนางเอกนั่งเมาอยู่เมื่อนางเอกเมาก็มักมีอาการแปลกๆก็คือชอบพูดจาซ้ำคนอื่น พระเอกเรียกนางเอกว่ายายโง่นางเอกก็เรียกยายโง่เขาจึงถามต่อว่าเธอเมาแล้วชอบพูดซ้ำกับคนอื่นใช่ไหมทำไมไม่บอกเรื่องปากกานั้นเธอก็พูดว่าไม่บอกเขาจึงถามว่าไม่เชื่อใจฉันใช่ไหมนางเอกก็บอกว่าไม่เชื่อพระเอกถามต่อว่าตอนที่เธอเคยบอกว่าไม่มีวันชอบฉันเธอตั้งใจถอนคำพูดจริงๆใช่ไหมเธอตอบว่าถอนคำพูดพระเอกถามว่ามันฝรั่งตั้งใจเอามาให้ใช่ไหมเธอก็ตอบว่าเอามาให้พระเอกจึงได้ขอโทษเธอจากนั้นก็คว้าตัวนางเอกมากอดแต่แปลกใจที่หัวใจของเขากลับเต้นแรงมากแต่เมื่อดูที่เครื่องวัดมันกลับเต้นปกติต่อมาหมอพิจูก็มาตามนัดเจนนี่บอกว่านางเอกหายตัวไปหมอจึงได้ออกไปตามหาและเจอว่านางเอกมานั่งอยู่ที่หน้าร้านหมอประคองให้นางเอกนั่งและได้ถามว่าพรุ่งนี้คุณจะจับมือผมไว้ใช่ไหมพระเอกแอบมาเห็นหมออยู่กับนางเอกเขาก็ไม่อยากมองและรีบกลับบ้านไปรุ่งเช้านางเอกกับพี่เตรียมตัวไปอัดรายการพระเอกก็โผล่มา นางเอกจึงบอกให้พี่ไปก่อนเธอจะเคลียร์กับพระเอกให้เรียบร้อยแล้วค่อยตามไปจากนั้นก็มาบอกกับพระเอกว่าไวน์ที่ให้มาทำเมาค้างเลยช่วยพาไปหาอะไรกินให้หายเมาค้างหน่อยได้ไหมนางเอกพูดว่าการที่คุณไม่อยู่ใกล้ฉันก็ดีแล้วเพราะเราจะได้จบกันเหมือนในข่าวก็ได้พระเอกพูดเสริมว่าก็จริงนะถึงระดับของเธอยังอยู่ที่เดิมก็เหอะแต่ฉันอยู่ระดับสูงมีหวังตกต่ำแงนางเอกจึงได้ย้อนว่าถ้าคุณรู้อยู่แล้วตอนนั้นน่าจะแกล้งไม่ชอบฉันเขาก็ตอบว่าก็ชอบเธอมากจนทนไม่ไหวนี่นา นางเอกจึงถามต่อว่าชอบเธอจริงๆเหรอ พระเอกก็ตอบว่าใช่ ฉันเป็นไอ้รูก้นจริงที่แอบรักเธอข้างเดียวยังไงล่ะ ตอนนี้ที่ยอมพูดตรงๆได้เพราะไม่ได้รู้สึกแบบนั้นอีกแล้ว ถ้าไม่ได้สติฉันคงตกต่ำแงแกไปเลยนางเอกก็ขำและบอกว่าดีใจนะที่คุณไม่ได้เลิกชอบฉันเพราะสงสารฉัน มันทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้น พระเอกก็ชูให้ดูอัตราการเต้นของหัวใจ ขนาดเธอยิ้มหวานขนาดนี้มันก็ยังเต้นอยู่ปกตินางเอกเลยแซวว่ามันช่างฉลาดซะจริง พระเอกก็โมว่าฉันเป็นผู้กุมหัวใจของตัวเองได้นี่นะนางเอกเลยกัดมือพระเอกซะเลยและบอกว่าแค่อยากเช็คดูว่าคุณจะกุมหัวใจของตัวเองได้ดีแค่ไหน เมื่ออาหารมาเสิร์ฟนางเอกก็บอกว่าจะตั้งใจกินและกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิม ถึงหัวและท้องของฉันจะเจ็บก็เถอะ พระเอกกลับรู้สึกแปลกๆเหมือนหัวใจเต้นแรง แต่เมื่อมองเครื่องวัดมันก็เต้นปกติอีกแล้ว หลังกินเสร็จนางเอกบอกว่าจะต้องไปถ่ายรายการต่อแล้ว จากนั้นก็พูดต่อว่าเพราะคุณยอมบอกฉันทุกอย่างแล้วเดินจากไป ฉันจะบอกคุณทุกอย่างแล้วเดินจากไปบ้างเช่นกัน ที่จริงแล้วใจฉันเต้นแรงมากหลังได้พบคุณ ทั้งดอกซากุระดอกคาเมเลียก็บานอยู่ในใจฉัน แต่ว่าเวลาดอกไม้บาน กลีบดอกก็ต้องร่วงหล่นไป ถึงใจฉันจะเต้นและมีความสุขมาก แต่ฉันก็กลัวที่จะยื่นมือออกไป แต่ก็ดีแล้วที่กลีบดอกพวกนั้นร่วงโรยไปซะก่อน และขอบคุณที่พระเอกพาเธอไปดูดอกไม้พวกนั้น พระเอกกลับรู้สึกว่าหัวใจตัวเองนั้นเต้นแรงมาก แต่เครื่องวัดก็ยังปกติ จึงได้บอกกับนางเอกว่าขอเช็คอะไรบางอย่างให้แน่ใจหน่อย จากนั้นก็เข้าไปจูบเธอ หลังจูบเสร็จเครื่องวัดก็ยังเต้นปกติจนแทบไม่อยากเชื่อตัวเอง นางเอกเศร้าๆและบอกว่าเป็นแบบนี้ก็ดีแล้ว ขอบคุณที่ช่วยยืนยันว่าไม่ได้รู้สึกอะไรกับฉันจริงๆนางเอกเดินจากไปถ่ายรายการต่อ ในขณะที่พระเอกนั้นสับสนวุ่นวายหัวใจไปหมด คราวนี้จึงไม่อยากเชื่อไอ้เครื่องวัดมันละ พระเอกเอามือถือขึ้นมาและจับอัตราการเต้นของหัวใจแทน แล้วมันก็พุ่งไปถึงหนึ่งร้อยสามสิบเลย ด้านหมอพิวจูก็กำลังรอนางเอกอย่างใจจดใจจ่อและตื่นเต้นมาก เซรีจึงได้บอกว่าไม่อยากเห็นความรู้สึกของหมอตอนนี้เลย และสารภาพว่าเธอชอบหมอนางเอกตัดสินใจเดินเข้ามาในรายการ ที่จัดเตรียมสถานที่ออกเดทสุดหวานไว้เพื่อต้อนรับเธอด้วย ระหว่างที่เดินอยู่นางเอกก็ลังเลนิดหน่อย หมอพิจูเข้ามาและยื่นมือไปหานางเอก สุดท้ายนางเอกก็ตัดสินใจจับมือของหมอเอาไว้ พระเอกเดินเข้ามาเห็นนางเอกตอบรับจับมือกับหมอ หัวใจของเขาก็เจ็บปวดมากปานจะขาดใจตายนางเอกขอให้หมอคิดซะว่าที่นี่ไม่มีใครจะได้ไม่ต้องรู้สึกเขิน หมอบอกว่าคิดแบบนั้นอยู่แล้ว อยากทำด้วยความจริงใจ สิ่งที่ผมกุมไว้ได้ก็คือหัวใจของคุณนางเอกขอโทษหมอที่ทำให้เขาต้องวุ่นวายไปด้วย หมอบอกว่าตัดสินใจที่จะเข้าหานางเอกเอง และจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆด้วย หลังถ่ายรายการจบหมอก็ยังจับมือนางเอกเอาไว้ไม่ยอมปล่อย หมอบอกว่าไม่คิดว่านี่คือการถ่ายทำแต่คิดว่าเป็นความจริง ผมแค่อยากจับมือคุณไว้ต่อ เล่นเอาซะนางเอกเขินเบาๆ ต่อมานางเอกก็รู้ว่าทั้งพี่ชายและเจนนี่อยู่ข้างหมอพิวจูกันหมดเลย หมอจึงได้ขอให้นางเอกมาอยู่ข้างๆเขาเหมือนกันนางเอกถามว่าอยู่ข้างแล้วจะได้อะไร หมอตอบว่าความปลอดภัย ความสบายและความมั่นคง แม้นางเอกเจอคำตอบนี้เข้าไปจะหวั่นไหวไหมเนี่ย พระเอกมาดักรอนางเอกที่หน้าบ้าน และเจอกับหลานนางเอก เขาจึงแกล้งทำเป็นป่วย เมื่อหลานนางเอกเห็นเข้าจึงชวนเข้ามาพักในบ้านก่อน ซึ่งวันนี้พ่อกับพี่ชายนางเอกก็ไปธุระที่บ้านญาติพอดี เมื่อนางเอกกลับมาถึงบ้านก็แปลกใจมากที่เจอพระเอกอยู่กับหลาน และดุหลานไปว่าอย่าชวนใครก็ไม่รู้เข้ามาในบ้านมั่วๆแบบนี้อีก พระเอกเลยแซะว่าใช่สิต๊อกโกจินเป็นแค่ใครไม่รู้ที่เจ็บอยู่หน้าบ้าน แต่ต้องขอบคุณหลานของเธอนะที่พาเข้ามาดูแลเป็นอย่างดี พระเอกตีซี้หลานของนางเอกไว้ซะเยอะก่อนหน้านี้ ทั้งถ่ายรูปและแจกลายเซ็นให้กับเขา หลานเลยชอบพระเอกมาก พระเอกยังได้เขียนคำขอโทษในสมุดการบ้านของหลานอีกด้วย แต่ก็ไม่กล้าเอาให้นางเอกดู นางเอกเตรียมกิมบับไว้ให้หลานกินเพื่อไปปิกนิกพรุ่งนี้ ต่อมาหลานของนางเอกก็ใส่ชุดสไปเดอร์แมนออกมาโชว์ พระเอกก็เผลอพูดแซวว่าเหมือนเต่าทองติดใยแมงมุมเลย นางเอกเลยดุว่าพูดแบบนั้นได้ยังไง เด็กก็น้อยใจนะ พระเอกจึงเปลี่ยนเป็นพูดให้กำลังใจหลานนางเอกและบอกว่าเขาก็ชอบไอรอนแมนมาก ฉะนั้นเราอยู่ทีมเดียวกัน พระเอกเล่าให้หลานฟังว่าชอบไอรอนแมนมาก เพราะเขามีหัวใจเทียม และหันไปบอกนางเอกว่าไม่ได้พูดให้เธอสงสารหรอกนะ หลังจากนั้นพระเอกก็อยู่เล่นกับหลานนางเอกจนดึกไม่ยอมกลับบ้าน และไม่ยอมปล่อยให้หลานไปนอนด้วย จนนางเอกต้องมาดุหลานเพราะพรุ่งนี้หลานต้องไปปิกนิกอีก หลังจากนั้นพระเอกก็บ่นถึงตัวเอง และแกล้งพูดให้นางเอกสงสารว่า ตอนเด็กๆไม่เคยได้ไปปิกนิกเลย เพราะต้องอยู่แต่ในโรงพยาบาลตลอด จากนั้นก็ขอให้นางเอกไปปิกนิกกับเขาบ้าง พูดจาซะน่าสงสารเชียว แต่นางเอกก็บอกว่าฝันไปเถอะ พระเอกเลยบ่นว่านางเอกเย็นชาจริงๆ นางเอกจึงได้ถามว่าไม่เคยมีใครปฏิเสธเลยเหรอ พระเอกตอบว่าข้อดีของคนป่วย คือไม่มีใครกล้าปฏิเสธเขาเลย มีแต่คนยอมตลอด นางเอกบอกว่าจะไม่ไปปิกนิกกับพระเอกแน่นอน ระหว่างเรามีพายุขวางอยู่ รุ่งเช้าฝนก็ดันตกหนัก หลานนางเอกก็เซ็งมากที่อดไปปิกนิก เมื่อได้ยินเสียงออดประตูที่หน้าบ้าน นางเอกคิดว่าเป็นพระเอกแน่ จึงรีบไปเปิดประตูทันที และยังเข้าไปผลักเขาอย่างจังด้วย แต่คนที่มาได้เป็นหมอพิวจู นางเอกเลยรีบขอโทษหมอเป็นการใหญ่ หมอมีของขวัญให้นางเอกด้วยเป็นกล้องถ่ายรูป ซึ่งหลานของนางเอกก็ชอบมาก เพราะอยากได้อยู่พอดี จะได้ถ่ายรูปตอนปิกนิก หมอตีซี้หลานนางเอกซื้อของกินให้ และยังจัดเตรียมแคมปิ้งปิกนิกกันในบ้านอีกด้วย เพื่อหวังดึงหลานมาอยู่ข้างเดียวกับเขาอีกคน พระเอกโทรหานางเอกและชวนเธอไปปิกนิกด้วยกัน จัดเตรียมรถบ้านมาซะดิบดี หวังให้นางเอกออกมาดู นางเอกบอกว่ากำลังปิกนิกกันอยู่ในบ้าน และตอนนี้เธอก็มีแขกด้วย เขาจึงถามว่าใช่หมอแผนโบราณนั่นเหรอ นางเอกก็ตอบว่าใช่ และพูดต่อว่า ถึงคุณจะบอกว่าตอนป่วย ทุกคนจะยอมคุณทุกอย่าง แต่สำหรับฉันถึงคุณจะตาย ฉันก็จะไม่สนใจคุณหรอก แหมพระเอกงานนี้เจ็บอีกแล้ว ต่อมาเรตติ้งรายการคู่สร้างคู่สม เทปที่นางเอกตอบตกลงหมอ ก็พุ่งกระฉูดมาก ผลตอบรับดีเกินคาด ทางทีมงานรายการตัดสินใจว่าจะถ่ายหมอพิจูกับนางเอกต่อไป จนกว่าจะทำรายการซีซั่นใหม่ และพิธีกรอย่างเซรีก็ถูกลดบทบาทลง แทบไม่จำเป็นกับรายการอีกต่อไป เซรีก็เซ็งหนักมากที่โดนนางเอกแย่งซีนไปหมดเหมือนสมัยก่อนไม่มีผิด ต่อมาพระเอกจะได้ไปเล่นหนังฮอลลีวูดเกี่ยวกับซูเปอร์ฮีโร่ซะด้วย ตัวแทนมุนนำข่าวดีมาบอกพระเอก แต่ดูเหมือนพระเอกจะไม่ดีใจเท่าไหร่ เมื่อนางเอกมาเก็บของเล่นของหลานและเจอสมุดการบ้านของหลาน ที่พระเอกเขียนไว้ว่าหัวใจของฉันเต้นแรงเพราะชอบเธอ ฉันคิดว่ามันไม่ใช่ แต่ฉันคิดผิด และอยากขอโทษเธอด้วยนางเอกคิดว่าเมื่อเขาไปฮอลลีวูดแล้วจะได้ไม่ต้องมายุ่งกับเธออีก ระหว่างที่พระเอกเตรียมตัวจะไปคุยกับผู้กำกับหนังฮอลลีวูดก็เกิดเจ็บหัวใจขึ้นมาจนต้องหามเข้าโรงพยาบาล หมอที่ผ่าตัดพระเอกก็รีบมาดูอาการของพระเอกทันที หมอบอกว่าหัวใจพระเอกทำงานผิดปกติและต้องผ่าตัดอีกครั้ง ไม่รู้ว่าหัวใจจะหยุดเต้นตอนไหน อาจจะตายเมื่อไหร่ก็ได้ไม่รู้ตัว จะรีบเตรียมการผ่าตัดให้เร็วที่สุด โอกาสรอดของพระเอก ห้าสิบต่อห้าสิบ แม้พระเอกจะรู้สึกเครียดกับอาการของตัวเองมาก แต่เมื่อมีแฟนคลับมาขอลายเซ็น ก็เซ็นแจกแฟนคลับที่รออยู่อย่างมากมาย ได้ใจแฟนคลับไปเต็มๆ หลังจากนั้นพระเอกก็รีบไปคุยกับผู้กำกับ และตอบตกลงเล่นหนังเรื่องนั้น หลังจากนั้นพระเอกก็บอกกับตัวแทนมุนว่าจะอยู่รับรางวัลนักแสดงนำที่เกาหลีก่อน ถึงจะไปถ่ายหนังที่ฮอลลีวูด ทางรายการคู่สร้างคู่สมก็มาขอให้ตัวแทนมุนยอมให้นางเอกเป็นคนเชิญรางวัลด้วย เพื่อสร้างภาพลักษณ์ให้กับเธอให้ดูดีขึ้น ตัวแทนมุนก็ตอบตกลง ต่อมานางเอกมาที่ห้องแต่งตัวของบริษัทและเจอพระเอกที่กำลังใส่ชุดสูทสุดเท่เพื่อขึ้นไปรับรางวัล พระเอกก็รู้ว่านางเอกเป็นคนเชิญรางวัลให้แก่นักแสดงเด็กอีกด้วย จากนั้นก็พูดให้กำลังใจเธอ บอกให้เธอเดินอย่างมั่นใจบนพรมแดง คิดซะว่าตัวเองสวยที่สุดในโลก เชิดหน้าสง่าเข้าไว้ นางเอกก็บอกว่าจะทำให้เต็มที่ พระเอกถามนางเอกว่าวันนี้เขาเท่มากใช่ไหมนางเอกก็ตอบว่าเท่มาก เขาจึงพูดต่อว่าช่วยจดจำเขาไว้ในแบบนี้ตลอดไปนะ เมื่อนางเอกเดินมาเจอผู้จัดการจางจึงได้เข้าไปทักทายเขากับน้องๆ แต่ผู้จัดการจางกลับแขวะนางเอกว่า เป็นคนทำให้เด็กของเขาต้องตกรอบรายการคู่สร้างคู่สม อย่าคิดว่าตัวเองอยู่ในระดับที่จะไม่มีใครว่าอะไรก็ได้ ใส่เสื้อผ้าพวกนี้ก็ไม่ได้ทำให้เธอดูดีขึ้นหรอก นางเอกจึงได้บอกว่าวันนี้จะไม่ยอมก้มหัวอย่างไม่มีเหตุผลให้กับผู้จัดการจางอีกแล้ว และเดินอย่างเชิดๆเตรียมตัวขึ้นเชิญรางวัล ผู้จัดการจางจึงแกล้งทำกาแฟหกใส่นางเอกจนชุดเลอะ ทางทีมงานรายการจึงไปขอให้เซรีไปเชิญรางวัลแทนนางเอก พระเอกได้ยินเจนนี่ตำหนิผู้จัดการจางว่าทำไมต้องคอยแกล้งนางเอกตลอด จึงรู้ว่าต้องเป็นฝีมือของผู้จัดการจางอีกแน่ จากนั้นพระเอกก็เดินตามหานางเอกจนมาเจอเธอแอบนั่งร้องไห้อยู่ แถมยังเห็นรอยแผลจากการโดนกาแฟร้อนๆลวกอีกด้วยนางเอกบอกว่าเธอซุ่มซ่ามจนทำชุดเลอะ และชุดนี้ก็คงไม่เหมาะกับเธอจริงๆ แผลพวกนี้ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากหรอก หลังจากนั้นพระเอกก็เปลี่ยนใจไม่ขึ้นรับรางวัล และไปต่อยผู้จัดการจางเพื่อแก้แค้นให้กับนางเอกแทน จนเรื่องราวกลายเป็นข่าวใหญ่ นักข่าวตามหาตัวพระเอกกันในควัก ตัวแทนมุนกับแจซอกจึงช่วยกันเคลียร์นักข่าวและบอกให้พระเอกหลบไปอยู่ในบ้านของตัวเองสักพักก่อน เมื่อนางเอกเห็นข่าวจึงมาหาพระเอกที่บ้าน และพบว่ารหัสเข้าบ้านของเขาก็ยังใช้เหมือนเดิม นางเอกถามว่าไปต่อยใครเข้าก่อเรื่องแบบนี้ไม่อยากไปเล่นหนังฮอลลีวูดหนังยอดมนุษย์ตามที่ฝันไว้แล้วหรอ พระเอกก็ตอบว่าไม่ไปแล้ว ถึงไม่มีฉันคอยปกป้องโลก มันก็คงดูแลตัวเองได้ คนที่ฉันต้องปกป้องจริงๆอยู่ตรงนี้แล้ว และพูดต่อว่าวันนี้ทำเท่มาทั้งวัน ฉันเหนื่อยเหลือเกิน จากนั้นก็เข้าไปกอดนางเอกเอาไว้ ขอชาร์จแบตหน่อย และพูดต่อว่าต้องการพลังมากกว่านี้จะได้มีแรงทำเท่ได้อีก